ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงรายเดือนของชาวลัคนาและราศีมีนในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะชาวมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาถึง สิบสอง เมษายนนะคะหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะคะดวง ราศีมีนในเดือนนี้นะแน่นอนคือดวงโดยรวมอาจจะไม่ตรงกับบางท่านหรืออาจจะตรงแค่บางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะอย่าเก็บเอาคำทำนายไปซีเรียสไปใส่ใจว่าจะต้องเกิดขึ้นกับคุณคุณทุกเรื่องนะ อ่ามันอาจจะเกิดกับคุณหรือไม่เกิดกับคุณก็ได้นะคะ นะอันไหนที่เป็นเรื่องเตือนเก็บเอาไว้เตือนตัวเองได้ไม่เสียหายอะไรนะอันไหนที่เป็นเรื่องดีนะก็อย่างที่บอกเนาะอาจจะตรงและไม่ตรงกับท่านก็ได้นะไพ่ยิปซีแค่ชี้นำ พฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะชาวมีนในเดือนนี้นะดวงชะตาของคุณนะใบแรกจ้า ได้ไพ่พระจ้านะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะบุญกุศลจะหนุนนำช่วยเหลือนะให้คุณผ่านอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับในดวงชะตาไปได้นะ ในเดือนนี้นะคุณจะใฝ่บุญใฝ่ธรรมะนะเป็นพิเศษนะใฝ่ปฏิบัติธรรมนะบางคนก็ถือศีลสวดมนต์จ้ะนะชาวมีน ใบที่สองค่ะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะจ๊ะนะบางคนที่ทำอาชีพเกษตรเนี่ยอาจจะเริ่มต้นปลูก ผักนะปลูกพืชชนิดใหม่นะลงผักแปลงใหม่นะ ในเรื่องของการงานชาวมีนนะคะมีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะหรือทำงานเสริมนะบางคนก็มีงาน ประจำอยู่แล้วนะแต่ทำงานเสริมงานเพิ่มค่ะนั่นแหละดีนะคะทุกคนใครที่การเงินขาดมือเนี่ยให้หางานเสริมนะไม่ใช่ให้หากู้เพิ่มนะคะ อ่าใบที่สามนะจ๊ะของชาวราศีมีนอ่าช่วงนี้คิดถึงแต่เรื่องเงินนะคิดถึงแต่เรื่องเงินจริงหรือเปล่าตื่นเช้ามาก็คิดเรื่องเงินแล้วนะคะนะชาวมีนนะเออคิดเรื่องเงินเพราะอะไรกลัวเงินไม่พอจ่ายนะกลัวเงินกลัวขาดสภาพคล่องนะประมาณนี้ นะชาวมีนจะอุจจาระเหนียวนิดนึงในช่วงนี้นะเออ ขี้เหนียวนั่นเองนะจ๊ะตำแหน่งคนรักคู่ครองได้ไพ่แปดไม้เท้านะมันหมายถึงการ ร่วมงานร่วมชีวิตนะ ร่วมงานร่วมชีวิตกันไปได้ด้วยดีนะเออแต่มันไม่ค่อยมาพบเจอกันนะคะ <laughs> อันนี้ใบนี้อยู่ในตำแหน่งคนรักคู่ครองนะอ่าหาเวลาแวะนะแวะ แล้วก็หันหน้าเข้ามาคุยกันบ้างนะชาชาวราศีมีนเนี่ยก็งานเยอะนะคู่ของคุณก็งานเยอะเช่นเดียวกันนะต่างคนต่างบ้างานนะคะต่างคนต่างบ้างานไม่ค่อยมีเวลาเจอกัน ไม่ค่อยมีเวลาทำงานบ้านด้วยอืม ทำงานบ้านนะที่เช่นล้างจงล้างจานอะไรเงี้ยก็ว่าไปจ้ะ ฐานดวงนะของชาวมีนนะหรืออดีตที่ผ่านมามีโชคดีทางด้านการเงินมาหรือเปล่านะก่อนหน้านั้นนะ มีข่าวดีด้านการเงินนะเข้ามาบ้างแล้วนะชาวราศีมีนบางคนได้แล้วนะจ๊ะเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งอดีตจ้ะ นะ อ่า อนาคตอันใกล้ล่ะ นะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะหรือในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะการงานระวังขัดแย้ง ขัดแย้งนะกับเพื่อนร่วมงานค่ะนะความคิดเห็นไม่ตรงกันนะการพนันเลยเกิดขึ้น นะจ๊ะ อ่า ความคิดภายในใจ นะเออ บางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวประจำกายนะเนี่ยนะความคิดภายในใจของชาวมีนเนี่ยพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนเนี้ย นะพึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไหมป่ะ ให้ช่วยหน่อยเรื่องเงินฉัน ฉันคิดเรื่องเงินเนี่ยตอนเนี้ยนะคิดเรื่องเงินอย่างเดียวเลยนะชาวมีนเนี่ยนะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นภาระกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> นะอ่าตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยชาวมีนได้ไพ่สองดาบจ้านะเออบางคนอยากอยากย้ายบ้านอยากแยกบ้านอยากแยกทางนะแต่คิดไปคิดมาเออไม่ได้อะแยกไม่ได้นะอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้วนะจ๊ะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคนรักของชาวมีนเนี่ย มีแต่คุณนะคะนะคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนนะชาวมีนนะเออคิดหน้าคิดหลังก่อนจะทำอะไรนะจ๊ะอ่าไพ่ในตำแหน่ง สิ่งที่มุ่งหวังค่ะ นี่ หก ไพ่หมายเลขหกนะไพ่ The Lover นะมีใครบางคนมีการคุยซ้อนนะนี่ที่คิดแยกทางไม่ใช่อะไร นะอาจจะเป็นชาวมีนหรือจะเป็นคู่ของคุณนี่แหละนะคุยซ้อนคบซ้อนนะระวังด้วยนะจ๊ะสองดงสองดาบตอนแรกกะจะคุยเล่นๆแหละคุยไปคุยมาก็ติดใจติดหลุมพรางเขานะหลงรักเขานะทีนี้ก็เลยว้าวุ่นเลยไม่รู้จะทำยังไงนะจ๊ะ อ่าไพ่ในตำแหน่งอนาคตอันไกลเออจะกลับมาอยู่รวมในครอบครัวยังไงคุณก็เลือกครอบครัวค่ะ ยังไงคุณก็เลือกครอบครัวยังไงคู่คุณก็เลือกครอบครัวนะกลับมาอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะเออความลับความลับครั้งนี้อาจจะไม่มีใครรู้เลยก็ได้มีแค่แม่หมอที่รู้ <laughs> นะเออชาวมีนนะอาจจะไม่ตรงกับคู่ของคุณหรอกนะอย่าคุณอย่าไประแวงนะจ๊ะ อย่าไประแวงนะและถ้าตัวคุณกำลังคิดจะนอกใจแฟนหรือคุยซ้อนเนี่ยให้รู้ว่าครอบครัวสำคัญที่สุดนะจ๊ะนะคะเออสิบถ้วยนะความเข้าใจซึ่งกันและกันการหันหน้าเข้ามาคุยกันมันดีที่สุดนะจ๊ะไพ่ขยายคู่ครองคนรักจ้าราชินีถ้วย เอราชินีเหรียญเดี๋ยวเขาก็เอาเงินมาให้จ้ะนะคุณจะได้เงินจากเขานี่แหละบางทีคุณจะมาน้อยใจว่าคู่ไม่สนใจคุณเพราะอะไรเขางานเยอะจ้ะนะเขาทำงานจ้ะเขาได้เงินมาได้เงินมาเขาก็มาแบ่งให้คุณนั่นแหละชาวมีนเห็นไหม อ้าวชาวมีนเดือนเดือนเนี้ยจริงๆนะดวงคุณดีขึ้นกว่าเดือนก่อนๆเลยนะ อ่าสุดท้ายไพ่ขยายการงานการเงินนี่ได้เด็กถือเหรียญอีกด้วยจ้ะนะการเงินของชาวมีนเนี่ยเดือนเนี้ยดีขึ้นนะเดือนพฤศจิกาดีกว่าเดือนธันเอ้ยดีกว่าเดือนตุลาเยอะเลยนะฮะ ชาวมีนสุดยอดนะเออนะ นี่ไพ่การเงินของชาวมีนเนี่ย สี่เหรียญเก้าเหรียญ ราชินีเหรียญนะและเด็กถือเหรียญแล้วก็ยังมาติดถ้วยอีกความสมบูรณ์พูนสุขในครอบครัวนะเออ นะเรือล่มในหนองทองจะไปไหนนะให้คุยกันดีๆกับคู่นะกับลูกกับเต้าบางคนอ่ะ พอมีปัญหาเรื่องเงินหน่อยเริ่มหงุดหงิดไงเริ่มหงุดหงิดใส่ลูกใส่เต้านะจ๊ะไม่ดีนะไม่เอา นิสัยแบบนั้นนะ นะมี สุขร่วมเสพนะมีทุกข์ก็ร่วมกันแก้ไขนะให้บรรเทาเบาบางนะเออ สุขภาพของชาวราศีมีนไม่ได้มีอะไรมากมายนะระวังพวกกระดูกนิดนึงนะ กระดูกกระเดี่ยวนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็ ระวังเรื่องของอะไรนะใครที่เป็นรองช้ำนะ รองช้ำนะ เวลาเดินจะกระเพกกระเพกไปนิดนึงนะจ๊ะเออ นะแล้วก็ปัญหาสายตานะจ๊ะชาวมีนนะสีเสริมดวงก็ได้แก่สีแดงสีเหลืองทองสีม่วงนะสีเลือดหมูนะจ๊ะนะอ่าเลขหน้าไพ่ก็คือห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งแปด ห้าแปด นะและก็เก้าสองหก หนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้าค่ะนะอ่าขอบคุณชาวราศีมีนลัคนามีนนะและทุกราศีที่มาฟังเผื่อชาวราศีมีนนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะขอตัว ลาทุกท่านไปก่อนนะใครอยากดูดวงส่วนตัว แอด ไอ ดี ไลน์ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ นะนะเอ่อราคาค่าดูโปรโมชั่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อสี่สิบนาที คุ้มจะจนเกินคุ้มนะคะใครดูเกินนะแล้วแต่จะเพิ่มให้แม่หมอนะคะนะอ่า เดี๋ยวปีหน้านะค่าครูนะจะปรับขึ้นนะคะ นะหรือจะปรับขึ้นหรือจะลดเวลาลงประมาณนี้เนาะเพราะว่า นะก็ คิดว่ามันสมควรแก่เวลาแล้วนะหนึ่งปีแล้วนะโปรโมชั่นยาวๆเลยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะจ๊ะไปแล้วจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ